สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องสุผู้สุคนนะคะคลิปนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของเอ่ออาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะ ลาวแถมฮานอยเนาะค่ะ อาจารย์ส่งให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะ เอา ลาวพัฒนาบวกฮานอยเนาะค่ะ ของวันที่ สามแล้วค่ะ เดือนสี่ หกเจ็ด อาจารย์ ปริศนา โคราชค่ะ นะคะ รูดนะคะ รูดเลยค่ะรูดเม็ดเดียวนะคะ รูดหกค่ะ สามตัวมีห้าศูนย์เก้าค่ะ แม่นบ่โอ้ยเจ็ดหกแปดตัวเขียนผิด โอ้ยแอดมา แอดเขียนผิดค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ จะไปเอาห้าน้อยมาใส่เนาะ เขียนผิดจ้า ขออนุญาตลบกันเด้อค่ะ อืม เจ็ดหกแปด แหงปะ สามตัวก็มี เจ็ด หก แปดค่ะ สองตัวก็มีหกแปด หกแปดแล้วค่ะ หกเจ็ด เจ็ดแปด หกหกค่ะ อันนี้ลาวเนาะค่ะเป็นลาวพัฒนาแถมฮานอยเนาะค่ะ ลาวพัฒนาแถมฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยท่านมาน้อมนะ บ่ายสี่บ่ายสามนะเนาะ ฮานอย ฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยวันที่สาม เดือนสี่ หกเจ็ดค่ะ อืม รูดเนาะค่ะ รูดหนึ่งค่ะ สามตัวมี หก หนึ่งแปดแล้วค่ะ สองตัวมีหนึ่งหกค่ะ หกแปดค่ะ มีหนึ่งแปดด้วยลืมหนึ่งแปดค่ะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เลขอาจารย์ ปริศนาโคราชเพิ่นบ่ค่อยเยอะดิค่ะเลขอาจารย์ปริศนา น้อยหางอยู่ค่ะ เข้าก็เข้าอาจารย์ว่า รุดก็รุดเข้าก็เข้าเลยเนาะค่ะ ค่ะ รูดหกเม็ดเดียวเนาะค่ะสามตัวก็มี เจ็ดอันนี้เม็ดเดียวเนาะค่ะ สามตัวเพิ่นก็เน้นทุกตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ฮานอย เนาะ รูดหนึ่งนะคะ สามตัวมีหกหนึ่งแปดค่ะ สี่ตัวก็เน้น หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนานี่เด้อค่ะเอาเอาเล่าไปเบิ่งแล้วค่ะของอาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะ วันที่สามเดือนสี่หกเจ็ดอาจารย์ปริศนาโคราชรูดหกค่ะ สามตัวมีเจ็ดหกแปดเนาะค่ะสองตัวมีหกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดหกหกเพิ่นกันเน้นสุโตแล้วค่ะ อันนี้เพิ่นเน้นสุโต แคปไปเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ข้ามโค้งเพื่อนบ้านไปกับแนวทางอาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะ ค่าน้ำพริกปลาทู มีรุดมีเข่าเนาะค่ะแนวทางตัวเลขเป็นปกติค่ะ มีเข้ามีหลุดเอาต่อด้วยฮานอยเนาะค่ะฮานอย ฮานอยวันนี้สามเดือนสี่หกเจ็ดรูดหนึ่งนะคะ สามตัวมีหกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งหกหกแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เอาสู้ตัวเนาะค่ะรูดหนึ่ง บางครั้งน้อยอาจารย์ก็สิไปลาวเนาะค่ะ ไปลาวคือกัน แต่ว่าอ่าฮานอยของอาจารย์นี่เลขวิ่งรูดหนึ่งนี่ไป ไปได้อยู่ค่ะไปได้ทุกน้อยเนาะค่ะ ก็จะมีน้อย พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะค่ะ เลขวิ่งไปได้ทุกน้อยเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวแล้วก็สองตัวอาจารย์จะเน้นอยู่ที่น้อยปกติเนาะค่ะ เน้นที่น้อยปกติ เลขสองตัวหรือเลขสามตัวจะเน้นที่น้อยปกติเนาะค่ะ แล้วแต่ชอบเนาะค่ะถ้าไปตรงกับเลขไผเนาะค่ะเลขไผเลขจังใดค่ะ หยิบจับไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางแล้วก็สื่อกลางในการ เสนอเนาะค่ะเสนอแนวทางเท่านั้นเองไม่ได้ชักชวนแล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการ รับชมเพลินๆเนาะค่ะ ไปเบิ่งไปรับชมไปเพลินๆ แคปไปเบิ่งค่ะ ชอบอาจารย์ท่านใดก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะค่ะเฮาไปตามทุกอาจารย์บ่ได้เดะค่ะ กระเป๋าฉีกค่ะตามทุกอาจารย์มันหลาย เนาะค่าน้ำพริกปลาทูปลาร้า ค่าน้ำปูน้ำปลาผงชูรสเนาะค่ะอาหารเย็นอาหารแลงบ้านเฮาเนาะค่ะเอา เอฟ ซี แฟนช่อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะกดให้นำแน่เด้อ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะสำหรับคนที่ เข้ามาแล้วเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะสำหรับคนที่กดให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆมันๆเด้อบ่ว่าจะไปรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลลาวหรือ รัฐบาลฮานอย ก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยจากรัฐบาลไทยแล้วก็ขอให้ไป ค่าน้ำพริกค่าอาหารแลงค่ากับข้าวเนาะค่ะ ต่อ เพื่อนบ้านกับแนวทางเพื่อนบ้านเฮงๆรวยๆปังๆมันๆสู่ผู้สู่คนค่ะ แต่ว่าอาจารย์มีปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะเพิ่นหยุดให้แนวทางก่อนเนาะค่ะลาวพัฒนาปรับปรุงสูตรก่อนเพิ่นว่า ปู่ซุ่มเงียบขอปรับปรุงสูตรก่อนเนาะค่ะลาวพัฒนายังยังบ่ทันได้ให้เนาะค่ะบ่ได้ให้ปล่อย รอบนี้เนาะค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนปู่จะให้รอบไหนก็ขอเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพิ่นมั่นใจสูตรเพิ่นก่อนเพิ่นจังจะปล่อยเนาะค่ะคันเพิ่นบ่มั่นใจก็คือสิบ่ทันได้ปล่อย ก็สำหรับอ่าผู้ที่ติดตามเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ ก็รอก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะตามปู่อยู่ว่าเลขวิ่งรัฐบาลไทยของปู่กับเขาอยู่นะคะเดี๋ยวจะตามปู่อยู่ว่า ลงรัฐบาลไทยได้มื้อใดเนาะค่ะ แนวทางคำนวณเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็บ่คือกัน บางอาจารย์เพิ่นก็ฝันเอาเนาะค่ะฝันแม่นเนาะค่ะ บางอาจารย์อย่างปู่ขอนแก่นนี่เพิ่นจะฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะได้สามตัวพุ่นแต่ว่าเฮาจับเอาบ่ได้สามตัวจับบ่เป็นเนาะค่ะ อันนั้นก็คือแนวทางรัฐบาลของปู่ขอนแก่นเป็นเลขฝัน ส่วนปู่ซุ่มเงียบเพิ่นจะเป็นแนวทางคำนวณเนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็จะไม่เหมือนกัน ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องให้มีโชคมีลาภมันมาเฮงๆรวยๆปังๆค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ